แข่งช่างมันก่อนตรงนี้แล้วก่อนขอดูดีจูจีก่อนขอดูดีจูจีหอมขอหอมแก้มซ้ายหอมแก้มขวาหอมแก้มหน้าหอมแก้มหลังเอาเราไว้อรวัตวันนี้จะแตกได้หรือเปล่า
ยิ่งฟังเรื่องของน้องทูก็ยิ่งสะเทือนใจครับ สงสารทั้งตัวน้องทูเองทั้งครอบครัวครับ เด็กอายุ สิบสาม ปีครับกำลังเรียนอยู่ชั้นป หก มีความฝันว่าอยากจะเป็นอาสาสมัครกู้ภัยช่วยเหลือคน แต่กลับถูกคนที่เมาแล้วขับชนจนเสียชีวิต ขณะกำลังช่วยเหลือคนอื่นอยู่ด้วยนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะได้เดินตามความฝันนั้นอีกต่อไป เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สิบเก้า มกราคมเวลาเที่ยงคืนกว่าๆครับ มีรถประสบอุบัติเหตุยางแตกอยู่บนถนนงามวงวานครับ ทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยก็กำลังให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับ น้องทูเองเนี่ยก็มาช่วยโบกรถเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำซ้อนนะครับ แต่ว่าอยู่ดีๆก็มีรถเก๋งอีกคันหนึ่งขับเข้ามาชนกับรถที่จอดอยู่ จนร่างของน้องทูนะครับกระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ถูกรถเก๋งอีกคันหนึ่งชนซ้ำจนเสียชีวิตซึ่งเก๋งอีกคันหนึ่งเนี่ยนะครับก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยนะฮะคือขับมาตามปกตินี่แหละ แล้วพอร่างของน้องทูกระเด็นมานะครับ เก๋งคันนี้ก็เข้ามาชน ซึ่งคนขับเนี่ยแสดงความรับผิดชอบนะครับเข้ามาดูแลตั้งแต่วันแรกเลย ในขณะที่ผู้ก่อเหตุนะครับซึ่งอายุ ห้าสิบสี่ ปีครับ คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าได้กลิ่นเหล้าชัดเจนเลยนะครับ อยู่ในอาการมึนเมาแหละ ไม่ยอมเป่า ไม่ยอมเจาะเลือดครับ จนเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าไม่ตรวจแอลกอฮอล์ก็จะต้องฝากขังเลย ก็เลยยอมเจาะเลือดครับ ผ่านไปหลายวันก็ไม่ได้มีการแสดงความรับผิดชอบอะไรนะครับ งานศพน้องทูเนี่ยก็ไม่ได้มา มีเพียงญาติที่มาแล้วก็อ้างว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับป่วย จนวันที่ผลการตรวจเลือดออกนะครับ ก็พบว่าแอลกอฮอล์ในเลือดสูงถึง สองร้อยหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ น้องทูเองครับ นอกจากจะช่วยเหลือคนกับพี่ๆอาสาสมัครกู้ภัยแล้วนะครับ ก็ยังชอบพากเรือด้วยนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมเยาวชนนักพากเรือสร้างสุข รณรงค์ให้คนไม่ดื่มเหล้า น้องทูพากเรือเก่งมากเลยนะครับ เป็นที่รักของคุณครู แล้วก็พี่ๆที่ทำกิจกรรมรณรงค์ด้านสังคม รวมถึงมีกลุ่มเพื่อนๆที่เขาทำกิจกรรมมาด้วยกันด้วยนะครับ เสียดายเหลือเกินครับที่ชีวิตของเด็กน้อยคนนี้ต้องมาจบลงเพราะคนที่เมาแล้วขับ อยากให้ทุกคนช่วยติดตามนะครับ ทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องทู เด็กน้อยที่รักการทำงานเพื่อสังคม แต่ว่ากลับถูกคนเมาแล้วขับชนจนเสียชีวิต อย่าให้เรื่องนี้เงียบหายไปเหมือนหลายๆกรณีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อยากให้ภาครัฐคิดถึงผลกระทบจากการดื่มสุรา การขายสุราให้เยอะๆครับ ก่อนที่จะออกนโยบายอะไร อย่าให้ส่งผลกระทบต่อสังคม อย่าให้เกิดความสูญเสียแบบนี้ครับ พวกเราก็ขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องทูครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียในครั้งนี้ด้วย ส่วนใครที่สนใจเรื่องราวของสุขภาวะแบบนี้นะครับ อย่าลืมติดตามพวกเรา MediaMove สื่อสร้างสรรค์ด้วยนะครับ